ทุนแล้วนี่มัน อยู่มอย่างมหกมสาม
มสามเรียนมหกก็จะเรียนมสี่บอกพ่อพ่อจะพาไปเรียนให้ ไปเอามา
บัวโตน่ะ
ฮะ
แค่บัวโตมันจบมสามอ่ะ
เออมา มาที่พ่อเดี๋ยวพ่อจะพาไปอยู่ที่นู่น ไปฝากให้ดีแล้วไอ้บทเรียนเถอะ มาพาเนี่ยพ่อพาไปเลยเนาะ
มันให้ผมผาย
อืม
เลยไม่เข้า
อืม ให้มันเลือกเอาเรียนกรุงเทพหรือเชียงใหม่
น่ากลัว น่ากลัว เลยที่ละ มันปลีกง่าย
ลงล่างก่อนเนาะเดี๋ยวพ่อลงล่างก่อนเนาะ ฝากด้วยเนาะทีนี้ มาเนาะ เดี๋ยวมาคุยกันเนาะ มารับตอนเย็นเดี๋ยวประกาศชาวบ้านขึ้นมาหมดเนาะ เดี๋ยวได้คุยเรื่องวันวิสาขานี่เนาะ ฝากตรงนี้ด้วย <laughs> อืม เหนื่อยไหมพง สบายเนาะ เออ เข้าพรรษาที่บวชไว้ เข้าพรรษาที่บวชได้หมด เอาเนื้อนาบุญในวัดหน่อย หมู่บ้านเรา ไปบ้านตุนุเหนื่อยไหม อืม
มันเหนื่อยอ่ะ
<laughs> อืม